ครับมาดูการใช้งานแอป Internet นะครับ แอป Internet ก็คือแอปสำหรับเข้าเปิดเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เมื่อเปิดแอป Internet ขึ้นมาคุณก็จะเจอหน้าจอแรกนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอโฮมเพจค่า default ที่ตั้งไว้ก็คือเป็นหน้าจอของ Google Search ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนหน้าจอโฮมเพจเป็นหน้าหน้าเปล่าก็ได้นะครับ เปิดมาแล้วเป็นเจอเป็นหน้าเปล่าโดยเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ Set Home Page นะครับ ก็เลือกได้ว่าจะเป็นหน้าว่างเปล่า เป็น Default Page ก็คือเป็นหน้าของ Google Search นะครับ หรือหน้าจอของเว็บเพจที่เข้าบ่อยๆนะครับ แต่ผมว่าเอาเซตไว้ที่เป็น default ดีกว่า ก็คือหน้า Google Search นะครับ เวลาเข้ามาก็ใช้งานได้สะดวก จะ search หาข้อมูลก็พิมพ์ค้นหาได้เลย หรือว่าถ้ามีเว็บไซต์อื่นที่อยากเข้าอยู่แล้ว มี ดับเบิลยู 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 มี ยู อาร์ แอล อยู่แล้ว คุณก็พิมพ์ในช่อง address bar ก็ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ไม่ได้ลำบากอะไร หน้าจอการใช้งานก็จะเหมือนหน้าจอ Google Chrome ของเอเวลาที่เราใช้งานบนหน้าจอเดสก์ท็อปหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ อันนี้ก็คิดว่าคงทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับสำหรับการบันทึก bookmark นะครับ เราสามารถเว็บเพจที่เราเข้าบ่อย เราสามารถบันทึกเก็บไว้ใน bookmark ได้เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ โดยแตะที่ปุ่มไอคอนรูปดาวด้านหลังนี้นะฮะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่าง add bookmark ก็คือให้กรอกข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเว็บเพจสำหรับการบันทึก จะไม่กรอกอะไรเลยก็ได้นะครับ จะใช้ค่า default ตรงนี้ก็ได้ก็แตะปุ่มโอเคไปเลยนะครับต่อไปเมื่อเราครั้งต่อไปเวลาเราจะเปิดเว็บเพจที่เราบันทึกไว้ใน bookmark นะครับ มาเปิดหน้าจอแอป Internet ขึ้นมาก็แตะที่นี่เลยครับปึ๊บเข้าไปที่ bookmark นะครับ จากนั้นก็จะเจอนะครับรายการ bookmark ที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็คือหน้าเว็บเพจต่างๆ เราสามารถแตะตรงเว็บเพจที่ต้องการเพื่อเปิดได้ทันทีนะครับ สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะฮะ อันนี้เป็นมุมมองแบบ grid หรือตาราง จะเปลี่ยนเป็นแบบ list หรือรายการก็ได้นะครับ ก็แตะที่ไอคอนตรงนี้นะฮะด้านบนนะครับ กรณีที่มีเว็บเพจบันทึกไว้ใน bookmark เป็นจำนวนมาก เราสามารถสร้างโฟลเดอร์เพื่อจัดเก็บเว็บเพจเหล่านั้นให้เป็นระเบียบได้ เช่นแยกตามประเภทเป็นเว็บเพจบันเทิงเว็บช้อปปิ้ง เว็บข้อมูลนะครับ ก็โดยแตะที่ไอคอนด้านบนนี้ครับปึ๊บนะครับ จากนั้นแตะที่ไอคอนตรงนี้นะฮะเครื่องหมายบวกปึ๊บ พิมพ์ชื่อ โฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วแตะที่ Done ครับปึ๊บ งาน ปึ๊บเพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาใช้งานแล้วครับ นะครับตอนนี้ก็เราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาใช้งานนะ อันนี้ผมตั้งเป็น new folder นะครับคุณก็ตั้งชื่อตามที่คุณต้องการนะครับ การย้ายเว็บเพจไปยังโฟลเดอร์ครับก็แตะค้างตรงเว็บเพจที่ต้องการนะครับ แล้วเลือกที่ edit bookmark ครับปึ๊บ นะครับ จะมีหน้าหน้าต่าง edit bookmark ขึ้นมานะครับไอ้ตรงรายการโฟลเดอร์ด้านล่างนะครับ ก็คุณก็เลือก โฟลเดอร์ที่คุณต้องการนะครับ อ่านะฮะ เดี๋ยวผมย้อนอีกทีนะนี่ครับตรงโฟลเดอร์นะฮะเลือกไปที่ Other Folder นะครับ ปุ๊บ จะเห็นรายการโฟลเดอร์ที่คุณสร้างไว้นะครับก็เลือก โฟลเดอร์ที่คุณต้องการแตะปุ่ม โอเคนะครับแล้วก็แตะปุ่มโอเคอีกครั้งครับ ปุ๊บนะฮะเว็บเพจนั้นก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่คุณสร้างไว้ครับ ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวดูที ใน bookmark เนี่ยฮะประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับ bookmark ก็คือหน้าเว็บเพจที่เราบันทึกไว้ History ก็คือรายการเว็บเพจที่เราเข้าใช้งานล่าสุดจะมีแบ่งตาม วันนี้ของวันนี้ของเมื่อวานเจ็ดวันที่แล้วเดือนที่แล้วนะครับ ส่วน Save Web Page นี่ก็คือเว็บเพจ ที่เราบันทึกไว้สำหรับอ่านแบบออฟไลน์นะครับ นะฮะก็คือถึงแม้ไม่ต่อสัญญาณ Internet เราก็เปิดสามารถเปิดอ่านได้นะครับไปอ่านในภายหลังได้ อันนี้ก็คือการใช้งาน แอป Internet ครับ คิดว่า น่าจะใช้งานกันได้ไม่ยากนะครับ อยากให้ลองดูนะครับ